อุดรจ๋า บิ๊กซียังไม่เปิดเลย โอ้ทางแม่งยังโล่งอ่ะ บิ๊กไบค์มาจัด จัดยกล้อสักรอบไหม โอเคครับก็อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับไมค์สโกนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว สี่จังหวัดนะครับก็มีอุดรหนองบัว แล้วก็จังหวัดเลยแล้วก็หนองคายนะครับเดี๋ยวจะไปค้างคืนอยู่หนองคายนะครับอันนี้เวลาตีสามนะครับตอนนี้อยู่บ้าน วันนี้เป็นวันเสาร์ ถนนโล่งๆเลย โอเค โหหมาเยอะมากทางออกบ้านแม่งหมายังเยอะ ไม่ถึงไหนหมาโคตรเยอะเลย โอเคเดินทางนะครับ มืดๆหน่อย เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ อาจจะเข้าตัวจังหวัดอุดรเลยแล้วกันเพราะว่ามันมืดมากนะครับช่วงนี้ตีสามอยู่เลย โอเคตอนนี้ถึงอำเภอไชยวานแล้วนะครับ อันนี้โรงน้ำตาล ปั๊มน่าจะเปิดละโอเค น้ำมัน ลดไปเยอะเลย ตอนนี้ตีสี่นะครับถึงอำเภอไชยวาน ประมาณแปดสิบสี่กิโลแล้ว เดี๋ยวพักก่อนก็ได้ โอ้ไม่ก็ทอน แปดสิบสี่กิโลตีสี่ ออกรถจากบ้านมาตีสามครึ่ง แต่น้ำมันนี่เปลืองมาก เพราะมันบรรทุกของด้วย โอเคเดี๋ยวพักก่อน ปตท.ชัยวานครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย โอเคเดี๋ยวพักก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับตอนนี้ โหรถ รถคนผักแม่งโคตรแรง ดูว่าเขาใส่เหล็กข้างหลังนะครับรถแรงมาก ร้อยสามสี่ไม่ทันเลยต้องดูดท้ายนะครับถึงจะทัน ร้อยสี่สิบโอ้โหดูดู โอ้โห ร้อยสี่สิบ ต้องวิ่งร้อยสี่สิบถึงจะทันเขานะครับ ว้าวว้าวมันเด้งดีอย่างเงี้ยลูกเว้ย อุดรจ๋า บิ๊กซียังไม่เปิดเลย โหทางแม่งอย่างโล่งอ่ะ บิ๊กไบค์มาจัด จัดยกล้อสักรอบไหม เดี๋ยวซุบเซิร์ฟดูนะครับในตัวเมือง มาหาหมอบ่อยนะครับอยู่อุดร ร้าน X Speed ที่เคยมาก็ อยู่ตรงเนี่ย แล้วก็จะเลี้ยวอยู่เขาเรียกอะไรวะเออวงเวียน นี่นะครับ ก็จะเข้าซอยนี้ไปมั้งถ้าจะไม่ผิด X Speed นะ นี่ก็จำซอยไม่ค่อยได้นะหลายซอยว่ะ ไปถูกทางไหมเนี่ย โอเคไปหอนาฬิกานะครับเราก็จะออกทางใหญ่ไปหนองบัวเลย มันตั้งเวลาผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ห้าโมงห้าสิบเอ็ด อืม ทางนี้ ไปกับรถใหญ่เลยนะครับตอนนี้ ไม่รู้ทาง นี่นี่แค่อุดรนะถ้าไปกรุงเทพผมน่าจะลงวันนี้ เจอสายเดียวกัน <laughs> สายขน โอเคมาถึง ถนนรอบเมืองแล้วนะครับ หนองบัวลำพูโอเคมีป้ายบอกอยู่ โอ้นึกว่าหลงแล้วตอนแรก ซอยอย่างเยอะ อืม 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 นี่ขายหัวเราะใช่ไหม สงสัยรถมันเหมือนจะดับนะครับเขาเลยต้องเบิ้ลตลอด อ้าวโอ้โหสายยกนี่เอง โอ้โห แม่งนั่งยกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เย็ดโคตรโหดเลย เฮียสายยก เอ้าเฮ้ย อา สิบห้าฝ่าไฟแดง โอ้โห มันจะ โอเคตอนนี้ตีห้านะครับฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ออกจากตัว เมืองอุดรธานีแล้วนะครับ น้องบัวน้องบัวน้องบัว โอเคครับฝันดีครับนอนก่อนแป๊บนึง โอ้หนักมากหนักหมวกกันน็อก ฮาร์เลย์เดวิดสัน ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วย บรรยากาศก็วังเวงหน่อยนะ